ครับสวัสดีครับ ผมช่างโต้ง SWT รับเหมาก่อสร้างนะครับ วันนี้เช้านี้ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่ตรัง นั่งกินกาแฟกับน้องๆแล้วก็คุยเรื่องงานกันอยู่ แล้วก็จะมีข่าวมาแจ้ง กับลูกค้าหรือว่าทุกท่านที่กำลังจะ เริ่มที่จะสร้างบ้านหรือคิดจะมีบ้าน เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ในรอบสัปดาห์นี้ครับ จะมีลูกค้าที่โดนทิ้งงานเนี่ย เฉพาะสัปดาห์นี้ก็2รายแล้วที่โทรเข้ามาผม ก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นปัญหากับวงการก่อสร้างเราที่ผู้รับเหมาที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าผู้รับเหมาที่ ยังเห็นแก่ตัวอยู่นะครับ แล้วก็ไปรับงานจากลูกค้ามา แล้วลูกค้าเขาก็ สร้างบ้านสักหลังหนึ่งก็ใช้เวลาในการเก็บตังค์ในการกู้มา แล้วพอมาทำบ้านแล้วเกิดผู้รับเหมาทิ้งงานนะครับมันก็มีหลายปัจจัยอยู่นะมันจะมีหลายปัจจัยอยู่ ในรอบสัปดาห์นี้มี2รายที่โทรมาหาผมปรึกษาเรื่องนี้ รายแรกก็จากจังหวัดตรังนะครับ รายที่2ก็เป็นครูอยู่ที่อำเภอกระบี่นะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำแล้วก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า วิธีการดูผู้รับเหมา วิธีการที่จะสร้างบ้านสักหลังเราจะเลือก คนที่จะมาสร้างบ้านให้เรานี่ต้องประมาณไหนแต่ต้องใช้คำว่าคร่าวๆนะครับเพราะเราก็ทายใจยากนะครับอันนี้ผมก็เข้าใจพอลูกค้าฟังลูกค้าอธิบายแล้วบางที สายสัมพันธ์ที่เขาคุยกับผู้รับเหมาในเบื้องต้นมันโอเค แต่พอทำไปสักระยะแล้วมันเริ่มไม่โอเคครับ นะครับก็เลยอยากมาชี้แจงให้กับ ทุกท่านที่คิดจะสร้างบ้านนะครับหรือกำลังจะหาผู้รับเหมานะครับประเด็นแรกเลยที่ฟังจากลูกค้า ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้นะครับตอนเช้าๆก็ผมก็คุยกับน้องๆกันอยู่นั่งกินกาแฟกันในออฟฟิศนะครับว่า เราต้องให้คำปรึกษา กับ คนทั่วไปเพราะเราเป็นคนมีความรู้วิศวกรสถาปนิกทั้งนั้น ในการทำบ้านบริษัทเราถึงเขาไม่สร้างบ้านกับบริษัทเราเราก็ต้องให้ความรู้เบื้องต้นกับเขาไปนะครับ อย่างรายแรกจากจังหวัดกระบี่นะครับในรอบสัปดาห์นี้ที่โทรมาหาผมเนี่ย คือ เป็นข้าราชการครูแล้วก็กู้มาแล้ว ก็งานก็ประมาณสัก 40-50% เพราะว่าก่ออิฐเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ฉาบ แล้วก็ผู้รับเหมา ก็ทิ้งงานไป ปัญหาที่ทิ้งงานเขาก็เล่าให้ผมเยอะแยะก่ายกองนะครับว่าเป็นเหตุผลเพราะอะไรไม่เข้านั่งงานเบิกตังเกิน ผมบอกว่างั้นเดี๋ยวขอดูสัญญาหน่อยดิสัญญาก็ทำกันมาแบบง่ายๆเห็นไหมครับประเด็นแรกแล้วคือเรื่องของสัญญา เพราะความไว้วางใจของลูกของเจ้าของบ้านที่มีแต่ผู้รับเหมา ก็เลยสัญญามองเป็นเรื่องไม่สำคัญ สัญญาต้องเป็นมาตรฐานงานก่อสร้างนะครับต้องตรวจสอบเรื่องสัญญา พอมาดูเรื่องสัญญาปั๊บเนี่ยข้อบกพร่อง ของลูกค้าที่กระบี่ในเรื่องของการแบ่งงวดของงานก่อสร้างครับ เป็นช่างบ้านๆที่ทำมาก็แบ่งงวดกันไม่เกิดความยุติธรรม แล้วช่างก็เบิกไม่ตรงกับงวดเห็นไหมครับ มัน ก็จะสอดคล้องกับลูกค้าที่จังหวัดตรังที่โทรมาหาผมในรอบสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับ โดยที่ว่าเขาก็เก็บตังค์มาทั้งชีวิตแล้วก็ใช้เงินสดในการสร้างบ้าน แล้วแบ่งกันมา 7-8 งวด แล้วก็พองวดที่ 1 2 3 4ก็โอเคเบิกจ่ายดีพอ 4 5 6เนี่ยเริ่มผู้รับเหมาไม่เข้าแล้ว สรุปก็คือครับมาที่ประเด็นแรกเหมือนกันคือเรื่องของสัญญาส่วนหนึ่ง นะครับมันไม่ใช่ว่าทุกส่วนนะครับแต่ผมใช้คำว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ พอผมดูสัญญาของลูกค้าที่ตรังส่งมาให้ผมดูเนี่ยครับ ประเด็นแรกเลยคือการแบ่งงวดที่ไม่เกิดความเป็นธรรมกับลูกค้า เห็นไหมครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่งวดแรกๆเยอะ พองวดหลังๆเนื้องานเยอะตังน้อย ผู้รับเหมาเริ่มไม่มีวินัย นะฮะ ก็เลยชักลาก จนเกินเวลาแล้วก็ไม่เอาช่างเข้า ทำให้ลูกค้าเดือดร้อน ทีนี้งานพอ 50-60% เนี่ยพอผู้รับเหมาทิ้งงานเนี่ยจะเรียกช่างอื่นเข้ามาทำเนี่ยค่อนข้างยากครับ ประเด็นที่2ผมอยากให้ลูกค้าที่ กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็พยายามตรวจสอบผู้รับเหมา ประวัติของผู้รับเหมารีวิวของผู้รับเหมา ให้ละเอียดก่อนก็ได้ครับเพราะปัจจุบันนี้ผู้รับเหมาแค่ถือเกรียงเป็นก็จะเป็นผู้รับเหมาแล้ว ลูกค้าก็บ่นว่าแต่เขามันโชคร้ายที่เจอผู้รับเหมาแบบนี้เขาว่างั้น แล้วผมถามว่าคุณเจอได้ไงเขาบอกว่าเจอในเพจ นั่นหมายถึงว่าในเพจที่สวยๆงามๆที่เอาไปแปะหน้าเพจนะครับมีทั้งตัวจริงและก็ตัวปลอม ผมสันนิษฐานว่า เห็นไหมครับ วันลูกค้าต้องศึกษาดีๆเพราะตังบ้านหลักล้านส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นตังมูลค่าที่เยอะ พอเราเจอเหตุการณ์นี้ผมสงสารลูกค้าครับกระอักเลือดกันเลย เรียกช่างอื่นมาทำก็ยาก มาเริ่มต้นราคาใหม่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นจากผู้รับเหมาที่ทิ้งไว้คนก่อนมันเป็นปัญหาครับเป็นปัญหา เขาบอกว่าเขาเลื่อนเจอเพจช่างโต้งแล้วแต่ก็บอกเห็นช่างโต้งงานเยอะมากก็เลยไม่ติดต่อก็เลยไปติดต่อช่างที่มีความอาวุโสอายุประมาณจะเกือบ60เขาเลยคิดว่าถ้าเป็นผู้อาวุโสอันนี้ลูกค้า เล่าให้ผมฟัง ถ้าอาวุโสคงไม่ทิ้งงานแน่ไม่ใช่ครับ อายุน้อยอายุมากมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเป็นผู้รับเหมาพฤติกรรมที่ดีครับ ผมก็ยังคุยกับกลุ่มผู้รับเหมาว่าเราจะทำยังไงให้ผู้รับเหมา แบบนี้ประมาณนี้หมดไปจากจังหวัดตรังถ้าสมมติเราอยู่จังหวัดตรังนะครับ เขาต้องบอกว่ายาก เราจะส่งหนังสือส่งหน้าตาส่งลูกล่อนกันเนี่ยใน Facebook เนี่ยเพื่อเป็นการหยุดยั้งพฤติกรรมของเขาแบบนี้มันก็ยากเกี่ยวกับพรบคอม ใช่ไหมครับ ได้แค่บอกต่อกันเองแต่ว่าบอกต่อในกลุ่มผู้รับเหมาอาจจะรู้จักกันแต่ลูกค้านะครับไม่รู้จักถึงพฤติกรรมของผู้รับเหมาเหล่านี้ ก็เลยอยากแนะนำคลิปนี้อยากแนะนำลูกค้าหรือ ท่าน ผู้ที่จะกำลังจะสร้างบ้านกำลังหาผู้รับเหมาอยู่ว่า 1. ประเด็นเรื่องสัญญาก็เป็นเรื่องสำคัญ ดูไว้ครอบคลุมว่าสัญญาที่ผู้รับเหมาเขียนมาเนี่ย ครบทุกประเด็นไหม ผมมีตัวอย่างสัญญา นะครับของผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าครบทุกประเด็นเพราะลูกค้าท่านใดที่อยากดูตัวอย่างสัญญาถ้าสมมุติว่า ไม่ได้เลือกบริษัท SWT ของช่างโต้งไม่เป็นไร เลือกใช้บริษัทอื่นแต่ว่าก็พยายามดูเรื่องสัญญาหน่อย ไม่ต้องว่าเอาใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ขอให้เกิดความเป็นธรรม นะครับ ผมใช้ว่าให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งเจ้าของบ้านและก็ผู้รับจ้าง นะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่อยากแนะนำ ประเด็นต่อมา บริษัทที่ทำมาสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะเป็นมาตรฐานมากขึ้น ความเป็นมาตรฐานของเขาอะครับเขาเวลาเขาจะเบิกงวด จากเจ้าของบ้านเขาต้องมีเอกสารในการส่งเบิกเป็นแบบนี้เหมือนของผมนะครับ ทำไมผมยกตัวอย่างเอกสารตัวนี้ ก็ลูกค้าที่กระบี่เขาบอกว่าเวลาเบิกตังค์นี่ก็เบิกกันเฉยๆครับ ไม่ได้มีเอกสารอะไรในการส่งเบิก ด้วยความเป็นเจ้าของบ้านที่ใจดีแล้วก็ ไว้ใจผู้รับเหมา หลักฐานก็มีแค่สลิปหรือว่าบางครั้งก็เป็นเงินสดอย่างนี้ครับก็ต้องมาไล่กันบินหาว่าเอาส่งไหมผมดูบอกโอ้อย่างนั้นแย่เลย นะครับ ประเด็นต่อมาประเด็นที่3ก็คือว่า ดูยังไงผู้รับเหมาว่าคนนี้ ไม่ทิ้งงานเราแน่อันนี้ผมเห็นใจลูกค้าครับเพราะบางที คนไม่อยู่ในวงการก่อสร้างเหมือนผมคุณก็ดูยาก แต่ผมอยากให้คุณสอบถาม จากคนที่รู้จัก สอบถาม จากพรรคพวกเพื่อนฝูงจากสอบถามหรือดูจากเพจ รีวิวของบริษัทนั้นๆแล้วก็เข้าไปหาเบอร์โทรเพราะลูกค้าผมหลายรายครับเขาติดตามผม จากเพจสักระยะหนึ่งดูพฤติกรรมดู ผลงานของผม แล้วก็โทรและเข้ามาดูผลงานที่หน้างานจริงแล้วก็มาคุยเบื้องต้นกว่าจะได้เริ่มงานกันครับอย่างน้อยเนี่ยบางท่าน 2-3 เดือน 3-4 เดือนก็มี ติดตามผมแล้วก็ ค่อยมาคุยกัน ผมอยากให้ลูกค้าที่กำลังจะสร้างบ้านเนี่ยลองเอาไปใช้ดูครับอย่ารีบชะล่าใจดูให้ละเอียด ดูในรีวิวเสร็จแล้วก็มีเวลาสักหน่อยหาเวลาอย่าบอกก็ไม่ว่างเพราะเราต้องสร้างบ้านราคาเป็นล้านนะครับ เขาเข้าไปดูไซต์งานเขาเข้าไปดูออฟฟิศที่ทำงานของเขามีตัวตนจริงไหม ผมว่าอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นทางออกหนึ่งถึงมันไม่ 100% แต่มันหมายถึงว่าคนทำการบ้าน สัก 70% ในการหาผู้รับเหมา น่าจะหมดปัญหาเรื่องนี้ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมเจอปัญหา ลูกค้าที่โทรมาผมแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้ถือว่าเยอะมากถือว่า2ราย แล้วก็อ้อนวอนขอร้องให้ช่างโต้งไปช่วยสานต่อ ทีนี้ผมจะไปสานต่อเนี่ยมันก็ยากโดยเงื่อนไขของสัญญา1แล้วก็โดยเงื่อนไขของงานที่เหลืออยู่1นะครับก็ต้องทำเขาเข้าใจกันหลายขั้นตอน เพราะว่า 18-19 ปีที่ผมรับเหมามาผมไปทำงานตามหลัง ผู้รับเหมาที่ทิ้งงานมาแค่หลังเดียวครับ อันนี้จำเป็นจริงๆ สงสารลูกค้า มานั่งร้องห่มร้องไห้ที่ออฟฟิศผมอะ พาลูกอ่อนมาผมเห็นใจเลยต้องสานต่อเพราะผมไม่เคยทำงานตามหลังผู้รับเหมาคนที่ทิ้งงานมานะครับอันนี้ชี้แจงให้เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเลยครับก็ดูเป็นเคสๆไปนะครับว่าเราเข้าไปทำแล้วเรามีปัญหาไหม เราก็อยากช่วยเหลือลูกค้าที่เขามีปัญหา ในการสร้างบ้านผู้รับเหมาทิ้งไปเราก็อยากไปช่วยปัญหาทุกรายครับแต่ก็ผมอาจจะดูเป็นเคสๆไป นะครับ อันนี้ผมฝากเอาไว้เบื้องต้นสั้นๆนะครับส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ยถ้าอยากคุยเพิ่มเติมต่อนะครับ ก็ติดต่อ ทางเพจทางโทรศัพท์ของผมในเพจในเว็บไซต์ของผมก็มีอยู่แล้วเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมโดยตรงเลยครับโทรมาคุยโทรมาสอบถามไม่จำเป็นว่า ช่างโต้งก็จะตอบไหมในเมื่อเราก็ไม่ได้สร้างกับเขาไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าเป็นการให้ความรู้กับทุกท่านไปนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ